คุณหนุ่ย ธัญณิชา วัฒนปรีชาชาญ CEO บริษัท ไบโอเอนเนอจีส์ กรุ๊ป 168 จำกัด มอบรถให้ดีลเลอร์ทำยอดได้ตามเป้า พร้อมประกาศแผนขยายตลาดพัดลมโซล่าเซลล์ ภายใต้แคมเปญซื้อหลอดแถมรถ และโปรโมชั่นอื่นๆ เพื่อกระจายสินค้าคุณภาพสูง ราคาประหยัดสู่ผู้บริโภคทั่วประเทศ
โอ้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะวันนี้ที่หนุ่ยได้มาเจอกับ dealer ใหญ่นะคะที่ ทำยอดของไตรมาสแรกนะคะแล้วก็วันนี้เราก็แจกจริงแจกรถจริงเนี่ยค่ะรถอยู่ข้างหลังแล้วค่ะดีใจมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ชื่อยุพินค่ะของร้านเจริญแสงการไฟฟ้าเชียงราย
อืม
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าเราทำเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าตลอด เพราะว่าสินค้าของเขาค่อนข้างโอเค
อืม
ตรงกับสายงานของเราที่ทำ
ค่ะ
ตรงกับโปรเจกต์ที่เราที่สามารถทำได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ค่ะก็ส่วนใหญ่เลยถ้าเป็นราชการจะมีคอมเมนต์
นะ
complain มาเลยว่าขอเป็นสินค้าตัวนี้เพราะว่ามันมีการวางสเปคหนึ่งละเรารับประกันสองละคุณภาพค่อนข้างโอเค
อืม
การซ่อมการเปลี่ยนค่อนข้างน้อย
ค่ะ
อืม
จะตรงกับสายงานที่เราทำพอดี คือเราเอารถรุ่นนี้คือหนึ่งมันเป็นตรงกับที่งานเราทำทางร้านเราส่งให้ลูกค้าด้วยแล้วก็มีการดูเรื่องของการ service
ค่ะ
อาค่ะเพราะเรามีไซต์งานพร้อมที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ค่ะอา
ก็รู้สึกขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ยุก่อนนะคะที่เป็นคนผลักดันให้สินค้าเราไปสู่ผู้บริโภคนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณลูกค้าที่นำสินค้าของ Bioenergy ไปใช้จริงอะนะคะก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ทาง Bioenergy เองเราก็จะพัฒนาในเรื่องของคุณภาพดีแล้วก็ราคาที่เหมาะสมให้คุณลูกค้าได้เอาไปใช้แล้วก็พึงพอใจมากที่สุดค่ะ
แน่นอนว่าสมมติว่ามี dealer ทั่วไทยถ้าจังหวัดไหนหรือว่า dealer ที่ไหนทำยอดถึงคุณหนุ่ยก็จะลงพื้นที่ไปแจกให้กับเขาจริงๆ
ค่ะอันนี้นะคะเป็นนโยบายของบริษัทเราอยู่แล้วเนาะคือลูกค้าได้รับรถเนี่ยค่ะหนุ่ยก็จะไปด้วยตัวเองอยู่แล้วจริงๆแล้วเนี่ยที่เรา
ค่ะ
plan ไว้นะคะเราจะมีดาราพรีเซนเตอร์มาด้วยแต่พอดีว่าเรา วันนี้ค่อนข้างฉุกละหุกนิดหนึ่งเราก็เลยไม่ได้นำพรีเซนเตอร์มาด้วยก็เลยต้องมาเองค่ะอ๋อค่ะอันนี้นะคะ Bioenergy ค่ะเราเปิดเราทำธุรกิจมาแล้วเนี่ย16ปี แล้วก็เป็นคนไทยคนไทยทำนะคะอยากจะให้คุณลูกค้ามั่นใจนะคะว่าในเรื่องของคุณภาพ แล้วก็ราคาที่เหมาะสม นะคะให้เชื่อมั่นค่ะว่าของเรา16ปีแล้วเนี่ยคุณภาพดีแน่นอนค่ะให้มั่นใจนะคะในตัวหนุ่ย
ขอบคุณที่ทางไบโอสนับสนุนทางเราในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นสเปกงานในเรื่องของราคาการสินค้านำมาสินค้าใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเดี๋ยวนี้มันต้องใหม่แล้วก็เร็วในเรื่องของการสินค้าเราถึงจะแข่งขันกับทางแบรนด์อื่นๆได้คือมั่นใจนี่คือถังไบโอจริงๆแล้วอะเขามีการรับประกันที่แน่นอนแล้วเป็นสินค้าที่มองเห็นได้ชัดเสียคือเสียเสียเคลมอะไรประมาณเนี้ยค่ะคือทางทีมงาน
ค่ะ อืม อือฮึ
service เราเต็มที่ด้วยอะค่ะเราก็เลยจะเลือกแบรนด์นี้เป็นแบรนด์หลักของเรา
อ่ะคุณหนุ่ยขอบคุณหน่อยไหม
<chuckles>
ค่ะ
คะ
ขอบคุณมากค่ะพี่ยุค่ะที่สนับสนุนแบรนด์
ค่ะ
ไบโอเอนเนอจี มาเป็น10 ปีแล้วนะคะถ้าเกิดว่า
10 ปีอะค่ะ ค่ะ
สินค้าเราไม่ดีจริงอะก็คง
ไม่อยู่นานกันขนาดนั้น
ไม่อยู่นานขนาดนี้นะคะสินค้าเราต้องบอกเลยนะคะว่าลูกค้าซื้อไปแล้วเนี่ยซื้อง่ายขายคล่องขายง่ายขายออกไวขายแล้วมีกำไรค่ะบอกได้เลยค่ะว่าทำถึงเป้าได้เร็วแน่นอนใช่ไหมคะพี่ยุพี่ยุคะถ้าเกิดว่าลูกค้าคนอื่นเขาอยากได้รถบ้างอะให้ทำยังไงดี
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ก็ทำเป้าทำตัวเลขเออ
อาพี่ยุ
มีเทคนิคการเชียร์ลูกค้าไหมคะ
อา
ในสายงานของเรานี่เราจะมีถ้าหน้าร้านมีแต่ว่าหลังร้านนี่เราก็ทำงานตามสเปก
ค่ะ
เรามีการออกแบบเรามีการวางสเปกเรามีการประมูลงานในส่วนของสายงานทางร้านเองนะคะเราก็จะประมาณนี้เลยอะค่ะ
อืม อืมค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของบริการหลังการขายที่ทำให้ลูกค้าติดใจ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะต้องบอกเลยค่ะว่าร้านของพี่ยุเองเนี่ยเป็นร้านที่เก่าแก่นะคะแล้วก็มีสินค้าแบบเยอะมากในร้านแต่ว่าสินค้านั้นน่ะจะต้องเป็นสินค้าที่มีคุณภาพเท่านั้นถ้าไม่ดีเนี่ยร้านพี่ยุไม่ขายเพราะว่าพี่ยุขายทั้งหน่วยงานราชการใช่ไหมคะพี่ยุ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ทั้ง โครงการ
โครงการใช่ค่ะผู้รับเหมาอะไรประมาณเนี้ยอย่างโครงการใหญ่ๆพวกศุภาลัย
ผู้รับเหมาค่ะ อือฮึ
สินธานี Property อะไรประมาณเนี้ยค่ะเราจะมีหน่วยงานที่เรา service อยู่ก็จะมีแม่ฟ้าหลวงกับราชภัฏอันนี้คืองานหลักของเรา
อืม อืม
ที่เราโปรโมตอยู่